ทุกคนคือเราเสียดายมากที่ไม่ได้ react สิงสาลาตาย EP 6 เพราะมันครบรสและแต่ละรสมันทำถึงถ้างั้นอะขอ recap เพราะว่าอยากเมาส์อยากหวีดกับหลายๆคนมากที่แบบคอเดียวกันใครผ่านมาเจอแล้วรู้สึกเหมือนกันหวีดกันได้หรือมาแบบคุยกันได้เลยนะคือเปิด EP มาขอ recap แบบเด็ดๆแต่ละฉากนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะเปิด EP มาก็ประชุมทีบาบาบาแล้วก็น้องทูเขาก็นั่งวาดรูปเขาเป็นจิตรกรแล้วรูปที่เขาวาดคือข้างรักนิดนึงอะนะก็คือวาดพี่สิงหาที่แบบว่ากอดหลังแต่ว่าสารวัตรคิงมีอะไรกับลูกฉันทำไมจะต้องเหล่มองแล้วก็อันนี้น่ากลัวมากพี่เข้มเขาเอาหลักฐานไปเก็บใช่ไหมในห้องเก็บหลักฐานแล้วผีชบาซึ่งตามเนื้อเรื่องก็คือจะขัดขวางคนที่แบบเจอหลักฐานใช่ไหมแล้วพี่เข้มเขาเอาหลักฐานไปเก็บคือช็อตเนี้ยคือเราว่าทุกคนอะรู้เว้ยว่ามันจะโผล่มาแต่ในความตั้งตัวหรืออะไรใดๆอะแต่มันโผล่มามันก็ตกใจอยู่ดีมันน่ากลัวแล้วมันจะเอาแบบตุ๊กตาเสียบานใช่ไหมยัดใส่พี่เข้มอะเพื่อที่จะทำลายหลักฐานแต่ว่าน้องทูบของเราโอ้โหการที่มีน้องทูบอยู่ก็คือดีมากๆแล้วน้องทูบสติดีมากๆคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่เขาก็บอกว่าให้ไปที่ห้องหลักฐานเก็บหลักฐานน้องทูบเขาก็มีสติดีแล้วก็ไปบอกพี่สิงห์ให้ไปที่ห้องนั้นแล้วไปลงไปเราฟื้นมาเขาก็บอกว่าเขาโดนผียัดตุ๊กตาเสียบานใส่ตัวใช่ปะทีนี้น้องทูบก็เลยเสนอว่าถ้างั้นให้เอาหลักฐานของกลางไปเก็บไว้ที่บ้านพี่สิงห์ได้ไหมเพราะว่าผีชบากลัวพี่สิงหาแต่ว่าสารวัตรที่แล้วเป็นอะไรกับลูกฉันนักหนาเป็นตั้งแต่ต้น EP ไม่ ขาดอะไรก็บอกว่าแล้วถ้าน้องผู้เป็นฆาตกรจะทำยังไงแต่ขอโทษนะจ๊ะพี่สิงหาบอกว่าเดี๋ยวกูรับผิดชอบเองเอาอึ้งสุดท้ายก็ต้องเอาไปแล้วพอกลับมาถึงบ้านเขาก็มีฉากหวานกันนิดหน่อยให้กระชุ่มกระชวยหัวใจก็คือแต่แบบ น่ารักอะทูบน่ารักมากทำหน้าอ่อนๆใส่พี่เขาแล้วมีความแบบเราถ้าจบคดีเนี้ยเราพี่จะไม่ให้ผมอยู่แล้วหรอก็หมาเด็กหยอกเอิญนะเนาะหมาเด็กที่มันไม่ใช่หมาเด็กอีกต่อไปมันไม่ใช่หมาออมต่อไปแต่ก็พี่สิงหาชอบ feel เดียวกันไปอาบน้ำอาบเก่งอาบน้ำเก่งตั้งแต่ EP 5 EP 6ก็ยังอาบน้ำเก่งอยู่ แล้วก็ตัดมาที่ไปสืบคดีต่อที่บ้านแถวบ้านตะเขื่อนแล้วไปสืบที่แม่ค้าขายของชำอันนี้ฉันชอบมาก ฉั <coughs> นชอบตรงที่ว่า แม่ค้าขายของชำเมาแฟตมากแล้วแบบรู้ทุกเรื่องแล้วก็เมาฉ่ำอันนี้สมจริงนะเพราะว่าส่วนตัวแม่เป็นแม่ค้าร้านขายของชำและแม่รู้แทบทุกเรื่องของทุกคนในหมู่บ้านแล้วใครมาถามคือแม่ก็เล่าฉ่ำใครจะว่าแบบป้าเขาจะเล่าป้าเขาจะรู้อย่างนี้เลยเหรอจริงอันนี้ประสบการณ์ตรงคือแม่เป็นเจ้าของฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมแม่รู้ทุกเรื่องเลยแล้วใครมาถามแม่แม่ก็บอกทุกคนเหมือนกันอันนี้ของจริงไม่ต้องมีข้อแบบโต้แย้งหรือสงสัยใดๆเรื่องจริงเสร็จแล้วก็ไปที่สารวัตรสิงหากับน้องทูกเขาก็ไปเป็นเพื่อนหมอดารินที่โรงพยาบาลน้องทูกของเราก็เป็นเด็กที่เห็นผีกลัวผีแต่ ชอบวิ่งเข้าหา ไอสถานที่ที่มันดูแบบน่าจะมีอ่ะชอบวิ่งเข้าใส่สงสัยใครรู้ก็เดินไปแล้วผีชบาก็โผล่มาทีนี้โผล่มาแบบน่ากลัวมากฉันนึกว่า Predator จะมากินน้องทูกอ้าปากมาแล้วแล้วเดชะบุญที่สิงหามาฉากนี้คือแบบกราบเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวก็นับถือองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็นับถืออยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มาเป็นแบบรูปท่านแล้ว โผล่มาเป็นพี่สิงห์ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าพี่สิงห์โผล่มาผีชบาจะหายไปแต่เราไม่ได้รู้ว่าผีมันเห็นพี่สิงห์ในรูปลักษณ์แบบไหนแต่เนี้ยก็คือแสดงให้เห็นเลยว่าสิ่งที่ผีเห็นก็คือท่านแล้วผีก็เลยถามว่ายักษ์แล้วมันก็หายไปแล้วก็น้องทูกก็มีความกลัวความตกใจว่ามันมาแบบน่ากลัวกว่าเดิมอ่ะมันอันนี้มันคืออีก step หนึ่งแล้วมันไม่ใช่แค่โผล่มาให้เห็นแต่มันจะกิน ทูบโดนแบบมีเสียงเรียกให้ออกไปแล้วพี่สิงห์เขาเข้ามาเห็นแล้วมัน flashback ไปกับตอนที่น้องเขาอเมซา ก็เดินไปแบบนั้นเป็นสถานที่เดียวกันภาพซ้อนทับกันเหมือนกันแล้วพี่สิงห์คือเล่นดีมาก เพราะว่าสีหน้าแววตาคือรู้เลยว่าเป็นกังวลส่วน น้องภูน้องทูบของเราก็คือรู้เลยว่าไม่ได้เป็นทูบนะตอนนั้นนะคือมันไม่มีสติแล้วมันไปตามเสียงเรียกมันอยู่ในภวังค์มันอยู่แบบเหมือนต้องมนต์ใช่ไหมพี่สิงห์เขาเรียกไปก่อนแล้วคือแบบเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินจนแบบได้สติขึ้นมาก็นี่แล้วสิ่งนี้ก็เลยทำให้น้องทูบของเราจากนอนเตียงก็เลยได้ขึ้นไปนอนเตียงแต่ตอนแรกนอนข้างๆแต่พี่สิงห์เขาก็เลยให้ขึ้นมาบอกว่าไม่ได้จะให้นอนตรงนั้นให้มานอนให้มาใช้เตียงด้วยกันแบ่งเตียงด้วยกันโอ้ น้องทูบของเราก็หูลู่หางกระดิกเลยรีบขึ้นมานอนทั้งพี่สิงห์ก็ยังยุกยิกแต่ว่าพี่สิงห์ไม่ยอมนอนทูบก็เลยแบบเอ๊ะเป็นอะไรเป็นเพราะทูบหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่มันมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องของน้องสาวแต่ว่าก็ยังไม่อยากเล่าอะเนาะทูบก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอยากเล่าเมื่อไหร่ก็เล่าฉากนี้ตอนที่พี่สิงหากำลังจะเข้าไปก่อนอะฉันใจหายแวบเลยแบบวืดอีกปะเนี่ยเพราะว่า EP 5มันวืดไปแล้วแต่ไม่วืดแต่ก็เกือบวืด อยากถามสารวัตรสิงหาในเขาว่าคุณก็เป็นคนถอดเสื้อเองแต่บอกเขาว่าใจเย็นๆ ใจเย็นหน่อยยังเป็นพยานกับแบบเป็นพยานในคดีอยู่ รอให้จบก่อนค่อยว่ากันแต่พี่ถอดเสื้อไงพี่เป็นถ้าไม่ใช่เคสที่แบบตัวแม่ที่สุด มีสอนอตัวแม่นครบาลเขาทำถึงเขาทำเป็นเขาแบบ ลูกฉันก็ไม่ธรรมดาไม่ใช่หมาของต่อไปนี่มันหมาป่านะคะทุกคนพี่ทำไม่ได้งั้นผมทำให้พี่ก็ได้โอ้โหฉันกั้นหายใจฉันกั้นหายใจแล้วก็คือตีแขนคนข้างๆหน้าตาระบมเพราะว่ามันแบบเคจะโมดโคตรจะเมะคือมันแบบถึงตัวมันจะต่างกันอะขนาดตัวต้องยอมรับว่าน้องทูคือตัวเล็กกว่าแล้วพี่สิงห์คือตัวหนาถูกไหมแต่มันทุกอย่างมัน smooth ไปหมดเลยมันดูแบบเมะมากแล้วคนนั้นก็ดูแบบเคะคือกราบเลยที่แบบว่าพี่สิงห์เป็นเคะที่แบบตัวบึกใช่ปะเป็นเคะกล้ามโตแต่เวลาเขินคือตัวเล็กตัวน้อยคือน่ารักมากฉันชอบทุกครั้งที่เขาเขินแล้วมันเป็นเขินที่แบบเสียอาการอะทำตัวไม่ถูกอะชอบมากแล้วตัดมาที่ตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาแบบหน้าแดงตัวแดงไปหมดเลยอยู่ในอ้อมแขนของน้องทูบแล้วน้องทูบคือไหล่กว้างยิ่งกว่าแม่น้ำฮวงโห ถ้านี่ไม่ใช่เมะที่เมะที่สุดในจักรวาล800,000 ล้านดวงในตอนนี้จะเป็นใครโคตรแล้วคือหน้าตอนนั้นหล่อมากหล่อมากคลั่งรักมากพี่เขาก็น่ารักมากคือมันเข้ากันมากมันเหมาะกันมากมันแฟนมากมันกับไอ้นั่นมาก ชอบฉากนี้มากแล้วแบบมันใครมันจะอดใจไหวความน่ารักอยู่ตรงหน้าขนาดนั้นก็ต้องจุ๊บกันหน่อยแล้วก็หยอกพี่เขาไปนิดนึงว่าแบบถ้าพี่อยากจะได้ก็รีบจับผู้ร้ายให้ได้ไวฉันไปจับมาเลยค่ะใครเป็นผู้ร้ายไม่จับมา แล้วก็ตัดไปที่ฉากหน้าบ้านที่น้องสิงห์อะไรน้องทูเขานั่งพรวนดินอยู่พี่สิงหาก็แบบทำอะไรน้องทูเขาก็เตรียมโจ๊กไว้ให้แล้วก็มีความหยอกเอินกันตามภาษาคู่รักอย่างนั้นเนาะแล้วฉันชอบมากฉันบอกแล้วว่าฉันชอบทุกครั้งที่แบบพี่สิงห์เขินเพราะมันเขินได้ตัวเล็กตัวน้อยมากส่วนทูก็หมาป่าชัดๆแบบทำหน้าอ้อนพี่เขาไอ้จังหวะที่เอาหน้ามาใกล้นี่คือเป็น step แหละอุ้ยแต่แบบลืมพูดไปเลยถึงการที่แบบจุ๊บจมูกจุ๊บบ่อยนะจุ๊บบ่อยนะอันนี้ขิงปะขิงปะว่าเป็นคนที่ได้จุ๊บจมูกพี่เขาแต่ว่าอยากกันนั้นกันนี้เลยทุกอย่างขัดมวลความสุขโดยสารวัตรคิง คือยังไงสุดท้ายจะยัดเข้าหาให้ลูกฉันให้ได้ จะเอาอย่างนี้ใช่ปะคือแบบ feel เดียวแบบสารวัตรสิงหาแล้วแหละมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ แล้วน้องทูกของฉันลูกของฉันไปนอนเตียง EP เดียว EP น่าจะนอนคุกแล้วหรือยังไงแต่ว่า ตอนต่อไปถามนิดนึงพี่สิงหาไหนบอกว่ารอให้จบคดีก่อนรอให้จับผู้ร้ายให้ได้ก่อนอันนั้นน่าจับผู้ร้ายได้แล้วหรอหรือยังไงมันยังไง ก่อนที่จะไปถึง EP 7ฉันคงดู EP 6วน10รอบอะเพราะมันแบบทำถึงเกิน